ครับผม มื้อนี้เราสิเฮ็ดอิหยังกัน พอดีว่าสั่งแบตเตอรี่ลูกใหม่มานะครับ สิใส่กับรถผมนี่แหละ ลูกเก่ามันสิเสื่อมแล้วมั้ง นี่ เป็นนี่ครับ เป็น Ranger นะครับ Ranger Ford Ranger สองจุดสอง xl Plus นะครับ สองพันสิบหก อ่า ลูกเดิม ลูกเดิม หกสิบ แอมป์ครับผม ตรงนี้เป็น หกสิบ แอมป์นะครับ นี่ หกสิบ แอมป์ สิบสอง โวลต์ หกสิบ แอมป์ครับ นี่ฮะ สิบสอง โวลต์ หกสิบ แอมป์ เดี๋ยวผมสั่งลูกใหม่มา ลูกใหม่มัน หนึ่งร้อย แอมป์ครับผม นี่ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์ เป็นหยังจั่งใส่ กะพอดีติดเครื่องเสียงครับ ไฟบ่พอ ก็เลยต้องเปลี่ยนครับ เดี๋ยววันนี้เราสิมาเบิ่งกันว่าวิธีการถอดเป็นจั่งใดครับ การถอดแบตก็แบบมีหลายท่านนะบอกว่าถ้าถอดออกมันต้องรีเซ็ตระบบหรือว่ากล่องล็อกนะครับ ผมก็บ่รู้คือกัน แต่ผมเคยถอดแล้ว ถอดทิ้งไว้ประมาณนาทีหนึ่งมันก็บ่ล็อกครับ แต่ว่าคันแบต แบตอ่อนสตาร์ทบ่ติดนี่ เคยได้ตั้ง ตั้งกระจกใหม่ครับ กระจกมันบ่ออโต้ครับ แต่ปกติอย่างนี้ปกติเครื่องเล่นก็รีเซ็ตครับ แต่ว่ากล่องบ่ล็อกสตาร์ทได้ปกติครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิลองเปลี่ยนแบตเบิ่ง แบบบ่พ่วงครับ แบบบ่พ่วง ครับผมหลังจากเตรียมแบตเตรียมอุปกรณ์แล้ว เราก็มาเบิ่งว่าเราต้องถอดอิหยัง เน้นนะครับ อันนี้เป็น xl Plus ครับ รุ่น xl Plus Ford Ranger xl Plus ก็สิมีประแจเบอร์สิบห้าครับ อ่า สิบห้า นี่ครับ ประแจเบอร์สิบห้า เอาไว้ขันน็อตตรงนี้ครับ นี่สิมีน็อตกับแท่นตรงนี้นะครับ นี่อยู่ตรงนี้ ต้องถอดออก เพื่อจะได้ยกแบตออกนะครับ มันเป็นตัวค้ำแบต ตอนนี้ก็ถอดแล้วครับ เหลือแต่ยกแบตออก ครับผม ลืมอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือขนาดของแบตครับ ลูกเก่ากับลูกใหม่ ลูกเก่ามันน่าจะอยู่ประมาณ อ่ ยี่สิบเจ็ด เซน ครับผม ประมาณนี้ครับ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร ครับผม ความยาว ความกว้างประมาณ สิบเจ็ด สิบเจ็ดจุดห้า โดยประมาณนะครับ แต่ว่าสเปคของลูกใหม่เนี่ย สเปคของลูกใหม่นี่ ความยาวอยู่ประมาณ ห่างกันหลายครับ ห่างกันหลาย แต่บอกว่าห่างกันหลาย เพราะว่าลูกเดิมมันหกสิบ ลูกใหม่มันร้อย ลูกนี่สเปคมันอยู่ สามสิบห้าจุดหนึ่ง เซนติเมตร ประมาณนี้ครับ ความยาวเนาะ ความกว้างที่อยู่ประมาณ สิบเจ็ดจุดสาม ประมาณนี้ครับ เจ็ดจุดสาม ครับผม เป็นลูก หลังจากวัดขนาดแล้วแล้ว เราก็มาเบิ่งแท่นครับ ว่าเรากว้างแค่ไหน ขนาดของแท่นจากมุมนี้ มาถึงมุมฝั่งนี้ครับ อ๋อ อาจจะบ่เห็นครับ มันได้แค่ สามสิบสาม เซน สามสิบสาม เซน ต้องขยายออกไปอีก สอง เซน นะครับ ออกไปอีก สอง สองจุดหนึ่ง เซน เพื่อที่ได้ใส่ลูกไม้ได้ เพราะลูกไม้ยาว ผมเลยต้องปาดออกนะครับ ปาดออก ให้มันขยับออกมาฝั่งนี้ได้ นะครับ ชิ้นส่วน มาถอดแท่นของแบตลูกนี้ออกแล้ว อ่า นะครับ นี่ก็ต้องใช้เบอร์สิบครับ ขันตรงขั้วออกนะครับ ขันขั้วออกนะครับ เพื่อจะได้ยกแบตออกนะครับผม จะได้ยกแบตลูกใหม่เข้า โดยใส่ตัวที่ก็ได้หรือประแจก็ได้ครับ กะหลักการขนาดนี้ถอดจากฝั่งลบก่อน <coughs> ฝั่งลบก่อน ลบแล้วก็มาบวก ครับผม แล้วก็ใส่กับเพื่อนก็บวก แล้วก็มาลบคือเก่าครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดกัน หลังจากเราถอดแล้วก็เอามาใส่ก็รู้สึกว่ามันใหญ่นะครับ มันใหญ่กว่าเก่าหลาย อ่า ก็สิมีตัดออกเทิงสองข้างครับ ความห่างก็บ่หลาย มันก็สิห่างฝั่งนี้หน่อยหนึ่งครับ เกือบชิดเลยล่ะ แต่เราก็ต้องขยับหาครับ มันใส่ยากแรง เพราะลูกใหญ่กว่าเก่าหลาย แล้วก็อีกฝั่งของทางเครื่องนะครับ ฝั่งเครื่องยนต์นี่ สิห่างจากมูเล่ ตัวสายพานเนี่ย ก็พอประมาณครับ ก็ถือว่าระยะก็ปลอดภัยดี ก็บ่ชิดไปครับบ่น่าจะเกิดปัญหาได้ โดยภาพรวมก็ ถือว่าโอเคครับผม ใช้ได้ครับ